การคัดเลือกครูดีเด่นเพื่อเข้ารับ รางวัลครูเจ้าฟ้ากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเจริญชัยพยิ ครูสสชแม่ฟ้าหลวงบ้านแม่ซอ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอขุนยวม การขับเคลื่อนงานในสสชแม่ฟ้าหลวง บ้านแม่ซอ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอขุนยวม ตลอดระยะเวลา สี่สิบสี่ ปี ที่กรมการศึกษานอกโรงเรียน หรือกศน.ในขณะนั้น ได้จัดตั้งขึ้น และได้จัดตั้งศูนย์การเรียนชุมชนในเขตภูเขา สสช เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม โดยครูอาสาสมัคร หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าครูดอย เข้าไปฝังตัวและอาศัยอยู่ร่วมกับชุมชน และมีการสร้างอาคารขณะนั้นเรียกว่าอาสม เพื่อให้บริการ การศึกษา และพัฒนาชุมชน มุ่งให้ชุมชนช่วยเหลือตนเอง และเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ บ้านแม่ซอ เป็นหมู่บ้านชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยงสกอ ตั้งอยู่ที่หมู่ห้า ตำบลเมืองปอน อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน ปัจจุบันประชากรบ้านแม่ซอ ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำนา ทำสวน ปลูกข้าวโพด และเลี้ยงสัตว์ ส่วนใหญ่ทำไว้พอกินในครัวเรือน หากบางที่มีผลผลิตมาก จึงออกมาจำหน่าย เพื่อบรรเทาค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในครัวเรือน การจัดกิจกรรมของศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านแม่ซอ การจัดกิจกรรมมีความหลากหลาย รูปแบบตามนโยบายที่ได้รับมอบหมาย ซึ่งภารกิจหลักประกอบด้วยการจัดการศึกษา ห้า ด้าน ได้แก่ ด้านการศึกษา ด้านการส่งเสริมอาชีพ ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้านโภชนาการและสุขภาพอนามัย ด้านการอนุรักษ์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยใช้กระบวนการคิดเป็น บูรณาการร่วมกับแผนที่สามมิติ มาเป็นเครื่องมือแนวทาง การปฏิบัติในการจัดการศึกษาเรียนรู้ตลอดชีวิตในชุมชน ด้วยขั้นตอน พี ดี ซี เอ เป็นกรอบในการวิเคราะห์ชุมชน เพื่อสร้างเป้าหมายในการปฏิบัติงาน การปรับปรุงงาน และการพัฒนาระบบการทำงานให้ดีขึ้น ส่งผลให้เกิดความรู้ การเปลี่ยนแปลง ทางความคิดให้กับชุมชน โดยบูรณาการความรู้ร่วมกับภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐและเอกชน และภาคประชาชน โดยมีครูสสช เป็นผู้จัดและอำนวยความสะดวก เพื่อให้การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน และการจัดการศึกษาต่อเนื่องตามโครงการ และการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และบรรลุเป้าหมาย การดำเนินการจัดการศึกษาด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้ประชาชนบ้านแม่สอ มีองค์ความรู้ ทักษะ และเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สร้างแนวป้องกันไฟป่า ทำฝายชะลอความชุ่มชื้น ปลูกป่าโดยใช้ไม้ถิ่น เช่น เต่าร้าง ข่าหาน ไม้ไข่ ชมพู่ป่า หวาย หมาก เป็นต้น ตามหลักของกระบวนการคิดเป็น และสามารถลดพื้นที่การเกิดหมอกควันและไฟป่า จากผลการดำเนินงานตลอดระยะเวลา สิบเอ็ด ปี ส่งผลให้มีปริมาณน้ำในพื้นที่ป่าต้นน้ำเพิ่มขึ้น มีน้ำใช้ในการอุปโภคบริโภคในครัวเรือนอย่างเพียงพอ จัดการศึกษาออมทรัพย์เพื่อการผลิต บ้านแม่สอได้เสริมสร้างความรู้ ทักษะ และพัฒนาศักยภาพในการบริหารจัดการกลุ่มออมทรัพย์ ให้เป็นแหล่งเงินทุนที่เข้มแข็งของชุมชน
พูดถึงเงินออมทรัพย์ของบ้านแม่สอเนี่ยเป็นกองทุนที่ดีมาก เนื่องจากด้วยครูเจริญชัยเนี่ยเป็นตัวหลักตัวตั้งต้นตั้งตีร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้านและก็เจ้าหน้าที่พชเงินเนี่ยก่อตั้งเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปัจจุบันก็เป็นเวลาหนึ่งปีกับเจ็ดเดือน มีเงินหมุนเวียนอยู่ทั้งหมดก็คนหกหมื่นกว่าบาท คือก็ทำให้ประชาชนบางส่วนที่ขาดทุนขาดแคลนคุณทรัพย์ที่เข้าไม่ถึงแหล่งเงิน ก็ได้มีการมากู้ยืมเงินส่วนนี้ และก็บางส่วนที่ทำปุ๋ยทำข้าวโพดเกี่ยวกับปุ๋ยทำเกษตร แล้วก็ได้ได้มาซื้อปุ๋ย แล้วเอาเงินส่วนนี้ทำไปซื้อปุ๋ย แล้วก็ขายให้สมาสมาชิกในในในเงินตัวนี้ แล้วก็ ทำให้ คือคือถือว่าดีมากครับเงินส่วนนี้ก็ทำให้หลายๆส่วนที่มีการตอบรับจาก ชาวบ้านว่าเออเป็นเงินที่บางคนเนี่ยเข้าไม่ถึงแหล่งของธกส คือดอกมันจะสูงมากแต่ของเรานี่คือจะเป็นจะมีสิ้นปีก็จะมีเงินปันผลออกมา
ผลการพัฒนาการศึกษา ในสสช.บ้านแม่ซอ ตามนโยบายของรัฐบาลที่เล็งเห็นว่าการจัดการศึกษาในเขตชุมชนบนพื้นที่สูงเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ สสช.บ้านแม่ซอ มุ่งหวังการจัดการศึกษาเรียนรู้ตลอดชีวิต ให้มีคุณภาพและเกิดรูปธรรมตามนโยบายและจุดเน้นของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ รวมทั้งนโยบายการจัดการศึกษาเพื่อความมั่นคง การพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพมนุษย์ เพื่อให้ชุมชนเกิดการเรียนรู้และเกิดทักษะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต เป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายเพื่อสร้างชุมชนให้มีความเข้มแข็ง มีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตสาธารณะ เป็นพลเมืองดีของสังคมและชุมชน จากผลการดำเนินงานจะเห็นได้ว่า สสช.บ้านแม่ซอ ใช้หลักการทำงานอย่างมีส่วนร่วม ให้ความสำคัญกับทุกภาคส่วน เพื่อส่งเสริมและสนับสนุน บูรณาการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอขุนยวม สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน อย่างเป็นรูปธรรม โดยมีหน่วยงานต่างๆ ที่มีภารกิจที่สอดคล้องกับความต้องการในการพัฒนาชุมชน อาทิเช่น กรมการปกครองอำเภอขุนยวม พัฒนาชุมชนอำเภอขุนยวม องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองปอน หน่วยป้องกันและรักษาป่าอำเภอขุนยวม โครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน สำนักงานอนุรักษ์ที่ สิบหก สาขาแม่เสรียง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเมืองปอน คริสตจักรบ้านไร่ เขตแม่เสรียง สังกัดสภาคริสตจักรในประเทศไทย ภาค สิบเก้า ทั้งนี้เพื่อให้ชุมชนได้รับการพัฒนาคุณภาพ ทั้งด้านการศึกษาและทักษะการดำเนินชีวิต ที่จำเป็นในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตามวิสัยทัศน์ในการพัฒนาประเทศ ประเทศไทยมีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เป็นประเทศพัฒนาแล้ว ด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงต่อไป
And Jirachai Pai was my uh, teacher, uh, uh, and he is an amazing teacher. Uh, and he also become my best friend. Even I moved to Canada since two thousand eight, but I I'll always have a connection with him. And as I see what he is doing, and he has a, a phenomenal idea with the uh, villagers in Thailand. So I, I support him. I give him some money to improve the village. Uh, so uh, I would like to say good job, uh, Jirachai Pai. Keep it up and make uh, Thailand great and make uh, everybody happy. So I really appreciate what are you doing, and I really appreciate what you have done. Thank you very much.